โอเคครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับผมเจอกันทุกวันนะครับผมจันทร์ถึงศุกร์ ไปครับผมโอเคเขาบอกให้เราเอารถออกนะครับผมหลังจากที่ผมยกไอ้ตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยกเขาเรียกว่ายก เสาเหล็กเนาะเป็นที่เรียบร้อยต่อไปน่าจะเป็นคานครับคิดว่านะ น่าจะเป็นคานนะครับแต่ก็จะตัดใหญ่ แต่ก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้เป็นคานเหล็กโอ้โห เขาดัดได้ไงวะเนี่ย โอ้โห โคตรใหญ่เลยอะ เป็นคานเหล็กนะครับผมท่านผู้ชม มาเดี๋ยวสาธิตให้ดูสักอันก่อนมา โอ้ยคานเหล็กเลยว่ะ มามันจะคานเหล็กเลยจะสู้แรงรถขุดเนาะท่านผู้ชม มา ขนาดป้าย stop ยังเอาออกได้เลยเนี่ยเห็นไหม ป้าย stop อะ เอาตักมานี่ได้ปะตักได้นะ ถ้าเราอยากจะตักอะ ชืบเอาละดันไป ใหญ่จริงๆว่ะ คานนี้จะอยู่ข้างบนเลยนะครับผม เดี๋ยวยกให้ดูสักอันสองอันนะครับทุกคน โอ้โห construction จริงๆครับก่อสร้างจริงๆครับผม แต่ว่าผมใช้ Excavator Construction เลยครับผมนี่ เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่นี่หว่า โครงเหล็กมันจะอยู่ข้างบนโอ้โหดันไม่ไป หนักหนัก โดนตัวเอง ใหญ่จริงใหญ่จริง โอ้แต่เสียงปั๊มแบบอืดอืดชอบมากเลยอ่ะไป อุ้ย โอ้โหติดอะไรวะ ติดเสาอ่ะท่านผู้ชมติดเสาอ่ะโอ้อะไรวะ อะไรมาอะไรมาอะไรครับเนี่ย ถอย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  มา คือรถขุดอ่ะมันยกไม่ถึงอยู่แล้วล่ะมันต้องเป็นเครนเนาะ แต่ว่าผมเอารถขุดไปวางไว้ให้มันดูใกล้ๆ มาเดี๋ยวผมจะขยับให้มันไปใกล้ๆแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ อย่างเงี้ยโอ้โหไปอย่างเร็วเลยเนี่ย เอ้ยไม่ไปอีก ไปดีไปดีโอ้โห นี่ครับผมโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยววางนะครับผมโอเค3 2 1โอเคตัดโอเควางอย่างรวดเร็ว <laughs> วางเร็วมากท่านผู้ชมวางเร็วมากผมวางเร็วไหมท่านผู้ชม โคตรเร็วเลยเนาะแม่คนดูอะเร็วนะครับผมแต่ผมโคตรช้าเลยนะครับท่านผู้ชม แก้เชือกนะครับผมแก้เชือก แก้เชือกทั้งหมด3อันแก้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ มุงหลังคาเหรอ อ่ะแก้เชือกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แก้เชือกแล้วเกิดอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นมีหมูเลย ไหนไม่เห็นมีหมูเลยท่านผู้ชม มันเป็นไม้อัดนะครับ อ๋อนี่ไงอ๋อปิดฝา เขาบอกให้สั่งซื้อไอ้นั่นมา สีขาวๆอ่ะมันอยู่ที่รถเราตรงนี้นะครับผม สีขาวทั้งหมด6อัน6ชิ้น โอเคมีปะสีขาวนี่ไง สีขาวทั้งหมด6ชิ้นนะครับผมเดินทางไปกันเลย ช่วย โอเคโหลดนิดนึงครับผม เร็วไหมท่านผู้ชมคุณผู้ชมว่าผมจะจบภายในวิดีโอนี้ไหม อ๋อนี่ไงนี่ไงเอาสีขาวมาวางไว้ตรงนี้ไง อ๋อเป็นหลังคาครับผม เป็นหลังคาสีขาวนะครับท่านผู้ชม โอ้ยถังขยะแค่นี้แม่งยังมาไม่ได้ ทั้งหมด6กองฝั่งนู้นอีกด้วยโอเคครับผมเดี๋ยววางนะตัดโอเควางเรียบร้อยนะครับผมแม่เร็วชิบหายเลย เขาบอกให้เอารถออกนะครับผม โอ้น่าจะเป็นหลังคาน่าจะให้ระวังหลังคานะครับโอ้โหมึงเยอะชิบหายเลย ว้า เยอะขนาดนี้ไม่เอาแล้วจ้า ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเยอะจัดเลยไม่เอาหรอก เอามันเป็นอะไรนะเอากลัวตกน้ำเหรอเนี่ยเอา เอ้ยนี่มึนไป โอ้โหมันเยอะจริงๆว่ะท่านผู้ชมแม่แล้วผมวาร์ปไปไหนอีกเนี่ยมันเยอะมากเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมแล้วก็ค่อย เขาเรียกว่า ลองทำให้ดูสักนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยตัดแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวค่อยตัด โอ้โหแม่งอีกเยอะจัดเลยว่ะ เห็นดูดิว่า อันนี้มันจะเป็นยังไงวะ แผ่นสังกะสีเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ ถ้าเราเอารถขุดขยับ อ๋อจะเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยสมจริงดีว่ะ โอ้โหขนาดแผ่นสังกะสียังออกต่อออกแรงเยอะเลยอ่ะ โอ้โหดูดิ โอ้ เดินได้ปะ เดินบนสังกะสีได้ปะ ไม่เดินได้ท่านผู้ชมเดินได้ <laughs> เดินได้เหรอวะ อะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงที่แปะของเขา โอ้ยากจัดท่านผู้ชมยากจัดเลย ยากจัดจัดเลย ยากมากท่านผู้ชม โอ้สังกะสีมีอ่อนไหมเนี่ยไม่มีเลยเหรอ สังกะสีต้องแข็งตลอดเลยเหรอ เออแม่งสมจริงดีว่ะ เนาะ สมจริงดีนะ โอ้สมจริงดีโอเคครับมันเยอะเกินครับผม one two ที่ตัดเสร็จอย่างรวดเร็วและว่องไวเขาบอกให้เอารถออกนะครับผม น่าจะวางอีกแหละดูจากทรงแล้วโอ้ มึงจะบอกแล้วว่าให้ผมขึ้นโอ้โหอ๋อตรงนี้เอ้ยตรงนี้ใกล้ๆเฮ้ย ตรงนี้ใกล้ๆว่ะ ใกล้ๆท่านผู้ชมใกล้ๆเอาไหม เอาไหมตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ใกล้ๆมีทั้งหมด16แผ่น <gasps> มันเยอะชิบหายเลยท่านผู้ชมเอ้ย เยอะมากเลยเอาลองดูสักแผ่นหนึ่งไหมลองดูมาลองดูก็ได้มา เดี๋ยวผมลองก็ได้ ถ้าเราตักมันจะขึ้นให้ปะ ไหนดูดิ ตักสังกะสี โอ้โหแค่ดึงอาร์มยังดึงไม่เข้าเลยลูกพี่ ติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดึงอาร์มก็ไม่มาเนี่ย มันอยู่ท่าไหนวะบุงกีอยู่ท่าไหนแล้ววะ มองไม่เห็นบุงกีว่ะท่านผู้ชม ไม่รู้บุงกีอยู่ท่าไหนละ โอ้ยกบูมไม่ขึ้นว่ะ ไม่ได้มันตักสังกะสีไม่ได้ ได้แค่ยกนะครับผม โอ้โหวางทีละแผ่น อย่างเยอะอย่างเยอะ โคตรเยอะเลยท่านผู้ชม เนี่ยเราต้องวางไปอย่างเงี้ยทีละแผ่นทีละแผ่น โอ้โห เอานะคนรู้นะว่าผมต้องทำอะไรโอเคตัดว้าวเสร็จอย่างรวดเร็วเดี๋ยวไปเดินดูข้างในนะครับอัปเดตข้างในนะครับผม เขาบอกให้เอา JCB ออกนะตอนนี้นะโอ้เป็นโกดังเลยว่ะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดมีประตูออกด้วย โอเคเหลือแค่หลังคานะครับผมตอนนี้นะครับทุกคน หลังคาน่าจะต่อไปก็น่าจะหลังคาแหละดูจากทรงแล้วเพราะว่ามันเหลือแค่หลังคา แล้วก็มีสังกะสีวางอยู่ด้วยนั่นไงโอ้โห ลองวางหลังคาดูไหมสักแผ่นหนึ่งสักแผ่นหนึ่งเนาะ แผ่นหนึ่งค่อยตัดเนาะมาได้ครับผม แผ่นหนึ่งค่อยตัดมา แผ่นหนึ่งค่อยตัดนะ อืด นะ โหโคตรสูงเลยว่ะ มาแผ่นหนึ่งแผ่นนี้ตัดเลยนะแผ่นเดียวตัดเลยนะ แม่งเยอะชิบหาย22แผ่นโอ้โห เพื่ออะไรให้ผมทำเพื่ออะไรเนี่ย โอเคขึ้นมา ปึ๊บ โอ้โห อย่างเยอะ เฮ้ยควรรู้นะว่าผมจะทำอะไรโอเคตัดโอเคเสร็จอย่างรวดเร็วโอเคเสร็จรวดเร็วและว่องไวนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือแค่ตรงนี้นะครับผมแม่6แผ่นโอเคตัดโอเคเสร็จอย่างรวดเร็วนะครับทุกคนก็เขาบอกให้เราไปยก โอ้ให้ผมไปไหนให้ผมไปนี่อีกเหรอโอ้โห เดี๋ยวเป็นวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผม เพราะว่างานใกล้จะ เกือบจะสุดท้ายแล้วแหละอ๋อเหลือมีเทปูนอีกนิดหน่อย เขาบอกให้เราสั่งของไอ้นี่มาไอ้บนรถไม่เหลือแล้วเหรอ ไอ้ที่เทปูนไม่เหลือแล้วเหรอ วางเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ยติดอะไรอ๋อเครื่องปั่นไฟอันนี้มันบั๊กนะครับทุกคนอันนี้มันบั๊ก บนรถไม่มีอะไรเหลือแล้วเหรอไม่มีแล้วว่ะเอ้ยมีนี่หว่านี่ไงมีเนี่ย เหลืออันหนึ่ง <laughs> เหลืออันหนึ่งอันหนึ่งเขาให้2อันไม่ใช่เหรอ เหลืออันเดียวอันเดียวโคโล เจอกันครับสวัสดีครับวิดีโอหน้า อาจจะงานเสร็จแล้วก็ว่าได้นะครับผมสวัสดีครับ